ฟังหูไว้หูนะฮะผม สืบเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะครับที่ได้นำเสนอข่าวของเลโอเนลเมสซี่ไปนะครับที่เขาบอกว่ามีการเรียกร้องค่าเหนื่อยเทียบเท่ากับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับซึ่งผมก็ไปได้ข่าวนี้มาจากRMC Sport นะครับแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อเช้านี้เองนะครับพ่อของเมสซี่นะครับฮอร์เก้เมสซี่นั่นเองนะครับได้ออกมาสยบข่าวลือดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งข่าวนี้ต้องบอกว่ามีการนำเสนอเนี่ยจากหลายๆสื่อเลยนะครับและไม่ใช่ข่าวที่เมสซี่อยากได้ค่าเหนื่อยเทียบเท่าเอ็มบัปเป้เพียงอย่างเดียวด้วยนะครับมีอีกประมาณ3ประเด็นใหญ่ๆเลยที่เมสซี่โดนโจมตีอยู่ในขณะนี้นะครับจากสื่อในหลายๆสื่อเลยนะครับซึ่งพ่อของเมสซี่เนี่ยฮอร์เก้เมสซี่เขาก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับซึ่งด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียว <laughs> โมโหหุนหันพลันแล่นอย่างแรงนะครับเขาได้บอกชี้แจงเป็นข้อๆดังนี้นะครับว่าโดยประเด็นที่1นะครับที่ทางคุณพ่อของเมสซี่ได้ออกมาชี้แจงเลยก็คือประเด็นที่ กล่าวหาว่าเมสซี่นั้นมีปัญหากับคริสตอฟกาติเย่นะครับซึ่งก็คือผู้จัดการทีมของเปแอสเชนั่นเองนะครับหรือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับมีการกล่าวหาว่าเมสซี่นั้นทะเลาะกับกาติเย่จนต้องแบบเดินกระฟัดกระเฟียดออกจากสนามซ้อมไปเลยนะครับซึ่งนั่นก็เป็นข่าวลือที่ทางสำนักข่าวหลายๆสำนักเขาออกมาตีแผ่นะครับซึ่งทางคุณพ่อของเมสซี่ก็ได้ออกมา ตอบประเด็นนี้กลับไปนะครับว่าเป็นการมโนกันล้วนๆเลยเมสซี่ไม่มีปัญหาอะไรกับกาติเย่เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเมสซี่ยังร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างปกตินะครับนี่ก็จบไป1ประเด็นนะครับส่วนประเด็นที่2ก็คือประเด็นที่ผมเอามานำเสนอนั่นเองนะครับแล้วก็คือเป็นประเด็นที่ฮอตพอสมควรนะกับประเด็นนี้ก็คือเมสซี่นั้นเรียกร้องค่าเหนื่อยเทียบเท่ากับเอ็มบัปเป้นะฮะคือทางฮอร์เก้เมสซี่หรือพ่อของเมสซี่เนี่ยครับได้ออกมาบอกว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเลยครับประเด็นนี้ยังไม่มีการพูดคุยกันเรื่องรายละเอียดของสัญญาใหม่เลยด้วยซ้ำนะครับที่ตกลงล่าช้าเนี่ยเพราะยังอยู่ในการพูดคุยนะครับเมสซี่ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงรายละเอียดสัญญาใดๆเลยนะครับที่สื่อออกมามโนไปต่างๆนานาว่าเมสซี่นั้นเรียกร้องค่าเหนื่อยเทียบเท่าเอ็มบัปเป้เลยทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นถอยกรูดยังแบบว่าลังเลจะต่อสัญญากับเมสซี่ดีไหมอันนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ ในสัญญายังไม่มีการพูดคุยอะไรเลยครับคือยังไม่มีการพูดคุยเลยเมสซี่ต้องการที่จะโฟกัสกับการแข่งขันอยู่ครับยังไม่มีการพูดคุยนะฮะเพราะฉะนั้นที่ข่าวจากหลายสำนักเนี่ยหรือทั้ง RMC Sport ก็ดีนะครับได้ออกมานำเสนอว่าเมสซี่นั้นเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงเทียบเท่ากับเอ็มบัปเป้นั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับข้อนี้ก็เคลียร์ไปครับพ่อเขาก็ออกมาตอบในข้อนี้ไปนะครับ ส่วนประเด็นที่3นะครับก็คือประเด็นที่ลีโอเนลเมสซี่เนี่ยจะย้ายไปสร้างซูเปอร์ลีกนะครับไปสร้างศึกเอลคลาซิโกในเวอร์ชันซาอุนะครับกับคริสเตียโนโรนัลโดต่อนั่นเองครับซึ่งทีมที่สนใจที่จะเซ็นสัญญาเมสซี่เนี่ยก็คือทีมอัลฮิลาลนะครับซึ่งทางฮอร์เก้เมสซี่เนี่ยก็ออกมาตอบข่าวนี้ว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับไม่มีการพูดคุยอะไรเลยครับเป็นแค่ข่าวลือจากทางซาอุมาเท่านั้นเองครับซึ่งมีข่าว ออกมาว่าเมสซี่ได้เรียกค่าเหนื่อยถึง 600,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับที่เพื่อที่จะย้ายไปเล่นกับอัลฮิลาลนะครับแล้วทางคุณพ่อเมสซี่เขาก็ออกมาบอกว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับเมสซี่ไม่ได้พูดคุยอะไรเกี่ยวกับสโมสรดังจากซาอุเลยนะครับยังไม่ได้พร้อมที่จะย้ายไปกินโรตีเคบับนะครับ ยังอยู่กับปารีสดีนะครับแล้วทางคุณพ่อเมสซี่ก็บอกว่าเมสซี่ยังมีความสุขดีอยู่กับปารีสนะยังมีความสุขดีอยู่กับปารีสนะเพราะว่าหนึ่งเขาเพิ่งปรับตัวเขากำลังปรับตัวได้แล้วนะครับและดูมีความสุขไม่มีความสุขฤดูกาลนี้ยิงตั้งเท่าไหร่ยิงตั้งเยอะแอสซิสต์ตั้งเยอะเป็นเดอะแบกทีมในบางครั้งด้วยนะครับในยามที่เอ็มบัปเป้ฟอร์มตกนะฮะหรือมีเจ็บเล็กๆน้อยๆเมสซี่ก็เป็นเดอะแบกอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งเนี่ยคุณพ่อเขาออกมาบอกว่าทุกข่าว3ข่าวลือหลักๆตอนนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเลยพ่อขอฟันธงเลยได้ออกมาประกาศผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองไปที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ จบด้วยเอวังระประการชนนี้ครับการเป็นนักข่าวเนาะมันก็ต้องเอาข่าวที่แบบรวดเร็วทันใจเอามาเสนอบ้างนะบางทีเราก็เช็คแล้วเช็คอีกนะบางทีเนี่ยผมเช็คไม่ใช่เช็คแค่สำนักเดียวนะผมเช็คหลายสำนักเลยนะกว่าจะมาลงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับขนาดฟาบริซิโอโรมาโน่ยังว่าวได้เลยนะผมเป็นแค่ <laughs> ตัวเล็กๆเป็นแค่เห็บหมัดเห็บหมาเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้น ขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะถ้าเกิดการนำเสนอข่าวของผมมันบิดเบือนไปหรือว่ามันอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปผมก็กราบขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับจะพยายามนำเสนอข่าวให้อยู่ในมาตรฐานความจริงให้ ดีที่สุดนะครับแล้วก็ จะเช็คให้ดีที่สุดมากกว่านี้นะครับแต่ก็ต้อง หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับว่าข่าวของกีฬาฟุตบอลมันเน้นความเร็ว แล้วก็ ใครมาก่อนก็ลงก่อนอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าผมก็พยายามจะลงช้าแล้วนะเพราะผมต้องการที่จะเช็คความชัวร์ในหลายๆขั้นตอนครับผมไม่อยากมาไม่กล้ามโนเองผมไม่กล้ามโนเองอยู่แล้วแล้วผมกลัวจะโดนทัวร์ลง <laughs> ผมไม่กล้ามโนเองเด็ดขาดแต่ผมต้องการความชัวร์ที่จะเช็คแล้วเช็คอีกนะครับบางทีของไทยเขาเอามาลงปุ๊บผมก็เช็คแล้วว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าผมก็ไปเช็คกับต่างประเทศอีกทีเช็คกับต่างประเทศสำนักนี้ชัวร์ไหมสำนักนี้เช็ค1แล้วก็เช็คที่2นะฮะเพื่อก่อนที่ผมจะเอามาลงซะอีกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น ผมก็เป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งนะเพราะใครติดตามแล้วก็ชอบกันให้อภัยกันได้นะครับก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ